มึงต้องมาเก็บสะพายเองเด้อ จะได้ขึ้นของมึงถ้ากูเก็บมันจะขึ้นของกู
เก็บเลย
This is gonna slow me down a bit.
ว่าเราอาจกูกลัวไปยาวอ่ะว่าเราเตรียมกระสุนเลยไหม
ฮะ
This place is nice, but it'd be better with some repairs.
You done looking around?
ครับ กัปตัน
So when do I get to meet this mysterious doctor?
How about right now?
ไอ้สัตว์กูนึกว่าข้ามไปนู่นไอ้เหี้ย
There is no way any civilian in this valley had the munitions and the skill to take down both bridges.
<laughs> จบกันที่กูคิด ไว้
Somebody went to a lot of trouble to trap a bunch of locals and a military expedition in this damn valley.
นี่แล้วก็ น็อต รู้จักกันน็อตปะวะไอตัวนี้ชื่อชื่ออะไรอ่ะ
ที่เราไม่รู้จำไม่ได้แล้ววะ
แล้วตั้งชื่อว่าลิกเกอร์แล้วกัน
เออมันชื่อแรปเตอร์
แรปเตอร์แล้วนะ
These days,
ไป
อ่ะ
Doctor Hoffman is technically military.
รถกูควันขึ้น
During the outbreak, she was rescued by a patrol scouting the area for high-value civilian assets.
เออ อ๋อ <laughs> เบรกเบรก
We're lucky they found her.
กูเบรกแล้วเพื่อน
The lab she runs has given us a
<laughs> มันเป็นไง
กูเบรกอยู่
lot of new weapons in the war against the zombies.
กูเบรกอยู่
ไปก่อนไปก่อนหาที่ปลอดภัยกว่านี้
กูว่าได้เล่นชนตูดเยอะไปเฮียอะไรจะพัง
ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เมือง
โอ้ยตรงไหนก็เยอะหมดเลยสัตว์
จอดแม่งเลย เรียกเกียร์ให้
Zombies headed this way.
กัปตันเออดีมีกัปตัน
อ่ะเสร็จละ
อยู่นานไม่ดีเราควรไปทางนี้ใช่ไหมบอกกูที
ตามทางไปเลยอะ
เลี้ยวซ้ายเนาะ
เลี้ยวซ้ายใช่
โอ้มาที่ใหม่ละไม่เคยมาปะวะเท่านี้
ใช่
ขอรถตู้กลับบ้านสักคันเลยวะ บานเลย
ถ้าอัปเกรดรถได้นะคันนี้จะเป็นคันที่เอาไว้ชนซอมบี้เท่านั้นเลยอะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลย
Hey, Doc, I'm back. And I brought a new friend.
Good. Good.
เออ
Come on up.
<laughs> ชิ้นหน่อยเดียว
มาได้ยินเสียงคนมีคน
Not too shabby.
เฮ้อเพลงดาบวัคซีน แค่เนี้ย แล้วเราต้อง
ที่ขายที่ที่มันขายที่มันขาย
เราก็ต้องกลับไปบ้านอีกเหรอบัวอีกพัน
ใกล้ๆบ้านนะ
มาเพื่อ หาอะไรติดไม้ติดมือระหว่างทางก่อนแล้วกันนะ อ้าวกัปตัน
ขึ้นไป ไปหอข้างหน้าไป
กัปตันไม่มาด้วยเหรอ ตายแล้ว ตรงไหนวะ
ข้างหน้าเราเนี่ย
อ๋อ เอ ตรงน้าเนี่ยนะ ดีไปดี
กูขึ้นให้ขึ้นไปส่องอันนี้ข้างบนไอ้สัตว์
อ้าว
<chuckles>
ไม่ใช่เหรอ ไหนวะ มึงสองก็พอมั้ง
ก่อนจะขึ้นมาล่ะ
โอ้เคลียร์ซอมบี้อ่ะบีบียัง
ตำรวจเสร็จแล้ว
ของกูมันขึ้นแล้ว เออ ของกูขึ้นอยู่
มึงก็ขับเรียกก็เต็มเลย
ของกูขึ้นอยู่ เร็วๆ
ไปนำเลย
มีตรงไหนให้น่าแวะบ้างวะ ซ้ายมือน่าแวะเหมือนกันนะ แวะไหม
มาดิ
มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปหน่อย
แวะซ้ายอ่ะเอาความที่เดียวกันอยู่แล้วล่ะ
จอด จอดกลางเลยแล้วกัน
ตายมีคนตายข้างหน้าบ้าน
ฮะ
มีคนตายอยู่หน้าบ้าน
อุ้ย กรอบเลย เฮ้ย เพลงวักป่าวัคซีน ที่ อ้าว ล่วงไปแล้ว สวัสดี ครับ
I might actually have gotten lucky for a change.
ขออนุญาตนะครับมีกระจอกไม่เอา
I expect you've heard rumors about the Army's disappearance months ago and what we've been up to
ได้ยีเข้ามา ทำไม
ได้หมวกใหม่ซะด้วย
since. The truth is, the Army didn't abandon this country.
อุ้ยกระสุน
Those in charge realized that city-by-city defense wasn't working.
เอามาจุกๆเลย
In fact, it was threatening to bleed the entire military dry.
คนครบหมดละหลังนี้
And almost to no benefit. To save this country, to save the world,
ตรงนี้ไม่มี อะไรให้ค้นว่ะ
we needed a new plan.
โอ้ยเดินไปไหนก็ติด
Nothing more to see here.
มีประตูหลังบ้าน โอเค เคลียร์ หลังนี้
Nothing here, as expected.
เฮียทำไมที่ได้ให้กู search มันน้อยจังไอ้เหี้ยสองที่เพื่อกู search ได้เต็มเลยสัตว์
เออ เกิดมาเพื่อกูแล้วล่ะทีเนี้ย มีของดีๆให้สักอัน
Looks like that's it for loot.
ไม่มีเลยค่ะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนง่วงนอนเฮ้ยเพลงดาบปานวัคซีนเฮ้ย
I need a break.
เออ เอานี่ไปก่อน ซีโนแวค เออ ชื่นใจแดกเหมือนซีโนแวคจะช่วยพวกเขาไม่ได้นะต่อให้เอาเข้าเอาเข้ามาเยอะก็ตาม วิ
อืม
ไป มาเคลียร์ละอย่างนี้ เอาเคลียร์ได้บูปินอัปเกรด น่าเป็นของเฟส
ข้างหน้ามีเยอะ
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง เฮ้ย
เดี๋ยวบั๊กอีกไอ้สัตว์ ตรงยาวกลับบ้านได้เลย
แจ๋ว รถเรามันอัปเกรดได้ใช่ปะ
รับได้ รถกูจะมีผานเหมือนผานไถข้างหน้ารถ มึงจะเป็นรถตู้ที่โคตรเท่
อยากได้แบบเก็บของเยอะอะ เฮ้ย
ใช่พออัพพออัพรถมันจะอัพรถตู้ด้วย
ชิบหายแล้ว เออ
We needed that.
โอ้ยประตูหลุด
ตู้ใครวะ
ตัวกูเนี่ย ใน กล่องซ่อมพี่เยอะ
อ้าวกดผิดปุ่ม
เอา เอาไอเลมันอยู่ที่นี่แหละเนี่ย
I really thought we were closer than this. Please, just talk to me.
ซ่อมรถก่อนแล้วกัน
Even before the army retreated, it had been gathering up every scientist and engineer it could find. Biologists, chemistry professors, grad students, anyone who might be useful.
เย้
I was fortunate enough to be pulled out of a particularly nasty situation by some very brave soldiers.
มืดจังเลยครับ มันได้ยิน เสียงคนอยู่ในบ้าน อ๋อไม่มีนะ
The next thing I knew, I'd been instructed
เฮ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ย
around the Zed problem.
เพลงดาบปางวัคซีน ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวธรรมดา นี่มันลิกเกอร์ ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว โดดก่อน เออหวดไปหวดไป แต่กัง แม่งเอ้ยโดนไปครึ่งหลอด
I knew you'd come through. Thanks, my friend.
บ้านเราอยู่แถวนี้ใช่ปะ
ใกล้ๆเลย
อ้าว
สวัสดีเพื่อน
ไอ้ซานโตสไม่มา อ๋อกูนึกว่ามันจะมาจะมาด้วย เข้าบ้านก่อนแล้วกัน แม่งโดนไปครึ่งหลอด
<coughs>
I've lived on a lot of bases, but none like this one. That's for sure.
Way too noisy.
ไอ้สัตว์ คันนี้ดีกว่า มันดิ
โอ้ย มิวมิวมิว ม้าขาอะไรเต็มไปหมดเลย โอ้ ปิดไฟท้ายมึงเนี่ยไอ้ไฟหน้ามึงเนี่ย สว่างเหลือเกิน
โอเคน้อง
บริการถอนข้าวโพดครับ บบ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 บ
ผมตามรอยครับ
บริการถอนข้าวโพด
Time to get this shit done.
ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย
ต้องเคลียร์บ้านหลังขวาก่อนวะ
โอ้โหตรงโอ้โหเหม็นเลยเหม็นจังหวะนี้เหม็น โอ้ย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  อุ้ยผมโดนผมโดน อุ้ยผมเหม็นผมเหม็น ที่ผายแล้ว ที่ด้วย
มาตะกูมา
Gotta be a plague heart around here somewhere.
เฮ้ยขึ้นรถได้แล้วเดี๋ยวรถเคลียร์ อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งไม่เอาไม่ขึ้นไม่เล่นไม่เล่น โอเคเคลียร์ตรงนู้นเคลียร์ไหม
เยอะแยะเลย
กำลังกำลังไป ตรงนี้เหม็นมากตรงนี้เหม็นมาก อ๋อไม่โดน นี่นี่หัวหลุด นี่นี่ เออติดติดไอตัวนี้ติดประตู เอ้ยเอ้ย เอ้ย
Time to reload.
โอ้บานเลย อืม
Check out the nearest plague heart. Might be
หือปานวัคซีน ซีโนแวค เออฮือโอ้โหเนี่ย ซีโนแวคก็รักษาคุณไม่ได้
เปิดแล้วกระสุนอยู่ใต้เบาะ
ทำไมแถวนี้มันเหม็นจัง
Damn, we should have hit this place a while ago.
เข้าไปในบ้านกัน
Uh-oh. That's locked.
เหมือนได้ยินว่ะ
Stinks to high heaven in here.
ผมมาแล้วมีคนอยู่ไหม
That's not much.
ในบ้านก็มีแล้วนะ โดดเข้ามาแล้วด้วย อืม
ไป cover หน่อยกูยิงให้ ปืนกล
อะไรคือ cover หน่อยกูยิงให้วะ
ยิงไอ้นี่ไง
เฮ้ย
ไอ้ที่มันเป็น
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเยอะเยอะเฮ้ยไอ้นั่นมา Licker เอาไม่ใช่ อืม อื ม
I can't keep this up.
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไอ้ก้อนเนื้อมันอะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน โอเค
Words can't express how thankful I am. I won't forget this, my friend.
กระเป๋าแปด
It's fine.
มีดาบด้วยเอาปะ
เอาดูเลยดิ
ดาบดาบแบบเดียวกูเลย
ไหนดูหน่อย
มียาวิ่งเร็วด้วย น้ำมัน
Mm, yeah, I got no room for that.
อ๋อมึงก็ดูได้เหรอ
ใช่
นี่ดาบกูนี่ อ่ะ นี่นี่ข้างหลัง ปืนไปด้วยกันนะ
The primary question I'm trying to answer is,
เฮ้ย ชิบหาย มึงใครเนี่ย
where did Blood Plague come from?
อ๋อซาน โตส
Though we had scattered reports of similar infections after the outbreak, plague zombies didn't appear for quite some time.
อยู่ดีก็วาร์ปมา
Were the Zeds evolving somehow? Was this a natural development or something artificially induced? Questions like those kept me and my team very busy, I can assure you.
ในบ้านยังมีให้รูทอยู่เลย
<coughs>
อ้าวไม่มีละเมื่อกี้มีให้รูทอยู่เลย
It's so good to see you.
Hey, how's it going?
ไม่มีแล้วอ่ะ
Nice to see you again, my friend.
ถ้ามาช่วยได้นะ
Hello, Quincy.
Yeah, later.
โชคดีแล้วกัน ผมต้องไปที่ต่อไปละ
น้ำมันมึงก็ไม่คิด
โอ้น้ำมันจะหมด แป๊บหนึ่ง ไหนวะอ๋อของนู้น
นะ <laughs> ไอ้ยี่ถอยหลอกกูนะ
อะไรก็หยุด farmer อย่างเราไม่ได้
นี่รถเหี้ยอะไรอย่างกระจอกก็ได้ไอ้สัตว์ดิฟยี่ไหน
อะไรครับเนี่ย
รถแม่งไม่ออฟโรดเลยอะ
อัปเกรดเครื่องปั่นไฟเสร็จแล้ว
บนถนนที่อย่างเร็ว
ไอ้ตรงนี้มันเสาปะเราเคยขึ้นยัง
กูขึ้นไปแล้ว ที่กู mark อะ
โอ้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 
Hello.
สวัสดีครับกัปตัน
I'm glad you made it. Let me brief you on what's next. After you.
เอา ภารกิจอยู่ตรงไหนนะอ๋ออยู่ตรงนี้โธ่ แต่เหมือนจะเอาต้องเอากัปตันไปด้วยหรือเปล่า ไปกัปตัน
ใช่ใช่ใช่
ไปด้วยกัน
อยากเปลี่ยนรถว่ะ
เราเจอระหว่างทางอ่ะ
Now,
ข้างหลังข้าง หลังข้างหลังมีคันหนึ่ง
I told you already that these walls are completely immune to attack.
ไหนวะ
On top of that, they're surrounded by a toxic soup that'll kill you quick.
นี่ไง เฮ้ย เร็วๆนะลิกเกอร์ อยู่
I hear you.
โอ้ไม่ใช่
No way I can fit this. No way I can fit this.